J S V, J S V, J S V is a wonderful world. J S V, J S V, J S V on a colorful day.
สวัสดีครับนักเรียนเจอกันอีกแล้วนะครับ ไงสบายดีไหม จุดเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็ดูแลสุขภาพกันนะ โควิดนะครับ มันอยู่ใกล้ตัวเรามากนะครับเพราะฉะนั้นก็พยายามนะฮะเราต้องมีความพยายามหลบหลีกวิธีหาทางป้องกันนะครับ สวมแมสนะครับล้างมือนะครับเจลล้างมือ ให้เรียบร้อยนะครับ อ่ะเรากลับมาเรื่องของเรานะครับ สำหรับ ใน คลิปที่สองนี้ก็จะเป็น เรื่อง มนุษย์กับสิ่งแวดล้อมนะครับ นะผู้รังสรรค์คนเดิมนะครับไม่ต้องพูดอะไรกันมากนะครับ ในเรื่องนี้เราก็จะพูดกันถึงเรื่องของมนุษย์เรา กับสิ่งแวดล้อม นะครับนะสิ่งแวดล้อมนี่คืออะไรเออบางคนสงสัยแหมสิ่งแวดล้อมสิ่งแวดล้อมพูดกันจริงเชียว สิ่งแวดล้อมก็คือสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเรานั่นเองนะ นะครับ ที่มันห่อหุ้มนักเรียนนั่นแหละเสื้อผ้าก็เป็นนะฮะ นักเรียนมองไม่เห็นอะไรอากาศนะครับแสงแดดเนี่ยเป็นหมดเลยนะฮะ เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า สิ่งแวดล้อม กับมนุษย์นั้นมันเกี่ยวข้องกันอย่างไรหรือสัมพันธ์กันอย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามกันครับ นักเรียนดูภาพนี้นะครับเป็นไงสวยไหมครับทิวทัศน์ จากรูปนี้นักเรียนจะเห็นได้ว่ามนุษย์คือคือใครฮะชาวประมงใช่ไหมเนี่ยน่าจะเป็นชาวประมงนะ สิ่งแวดล้อมนะครับ นะครับ สิ่งแวดล้อมก็คือต้นไม้ที่นักเรียนเห็นใช่ไหมครับ ทะเล ตรงนั้นข้างที่ที่ต้นไม้น่าอาจจะเป็นเกาะ แล้วก็หาดทรายใช่ไหมครับ อากาศนี่นี่ นักเรียนพอจะแยกแยะแล้วนะครับ นะภาพนี้สวยมากนะครับ ทีนี้เรามาดูว่า สิ่งแวดล้อมนั้นมีอิทธิพลอะไรบ้างต่อการดำรงชีวิตของคนเรา นะ นะครับ เกี่ยวข้องมากเลยนะครับสิ่งแวดล้อมเนี่ย อันแรกที่คุณครูจะพูดนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของการประกอบอาชีพ นะฮะ ในรูปแรกทางซ้ายมือเนี่ยนักเรียนจะเห็นว่าจะมีท่อนซุง นะนักเรียน พูดได้เลยว่าอันนี้จะน่าจะต้องเป็น อาชีพของคนในภาคเหนือแน่ๆ เพราะว่าท่อนซุงก็คือต้นไม้ ต้นไม้เนี่ย ที่เราได้ก็เราเราก็ต้องก็ต้องได้จาก ป่าไม้ ภาคอื่นป่าไม้คงจะมีน้อย กว่าภาคเหนือแน่ๆนะครับอันนี้นักเรียนต้องรู้แล้ว พอพูดถึงภาคเหนือปั๊บนะกี้ครูพูดว่าป่าไม้ เมื่อมีป่าไม้ มีน้ำ มีแม่น้ำเป็นต้นน้ำลำธาร ที่บอกมีป่าไม้มีป่าไม้ก็ต้องมีสัตว์ป่า นี่คืออาชีพ อาชีพของคนในภาคเหนือคือทำป่าไม้ หาของป่าบ้าง นะครับ นี่เป็นอาชีพของคนในภาคเหนือ นะครับ ต่อไปในรูปกลางนะครับรูปกลาง เห็นการทำนานักเรียนก็ต้องนึกถึง ภาคกลางแล้ว นะเพราะว่าภาคกลางนี่เป็นที่ราบลุ่ม มีน้ำอุดมสมบูรณ์ มีแม่น้ำสายสำคัญที่ถือว่าเป็นหัวใจของชาติเลยนะ ก็คือแม่น้ำเจ้าพระยา พอพูดถึงแม่น้ำเจ้าพระยา ก็มีผลต่อภาคเหนือแล้ว เพราะว่า แม่น้ำปิงวังยมน่านซึ่งมีกำเนิดอยู่ใน ภูเขาสูงป่าไม้ในภาคเหนือ นะฮะเป็นตัว เป็นกำเนิดของแม่น้ำ เจ้าพระยาคือแม่น้ำปิงวังยมน่านนั่นเองนะครับ ทีนี้อาชีพของคนในภาคภาคกลางนะครับนอกที่บอกแล้วว่า ได้รับ อิทธิพล นะฮะ นะครับน้ำมีน้ำตลอดปี นะครับอาชีพก็คือการเพาะปลูกไม่ใช่ที่ตามรูปนะไม่ใช่เฉพาะปลูกข้าวปลูกข้าวอย่างเดียวนะครับ ก็ยังมีทำสวนทำสวนผลไม้ก็มีนะครับ นะฮะทำประมงน้ำจืด อย่างเช่นเลี้ยงปลาเลี้ยงปลาในกระชัง ทำบ่อเลี้ยงปลาเหล่านี้ นะครับ ทีนี้นักเรียนไปดูรูปสุดท้ายนะครับทางขวามือสุดเลย นะนักเรียนเห็นแล้วต้องเป็น เป็นอะไรครับทะเล นะถูกต้องครับนักเรียนก็มีการทำประมงในทะเล นะฮะ ที่นักเรียนเห็นเรือที่ทำการประมงนี้เขาเรียกประมง ชายฝั่งนะครับ ขนาดชายฝั่งก็ออกไปเป็นกิโลเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเป็นประมงอย่างใหญ่ๆเป็นเรือใหญ่ก็ออกไปในทะเลลึกกว่านี้ นะอยู่ในทะเลก็จับปลาทะเลทำอาชีพประมง นะครับ นะซึ่งประมงนี่แหละครับตอนนี้กำลังมีปัญหาเรื่องโควิดนะเกี่ยวกับเรื่องแรงงานต่างชาตินี่เองนะครับ เมื่อสักครู่เราพูดไปถึงเรื่องของ อาชีพใช่ไหมครับ การประกอบอาชีพต่างๆทีนี้เรามาถึงว่า ธรรมชาติสิ่งแวดล้อม มีส่วนเกี่ยวข้องอย่างไร กับ การ เลือกที่อยู่อาศัยนะครับ ที่อยู่อาศัยของคนในภาคในแต่ละภูมิภาคไม่เหมือนกัน มันขึ้นอยู่กับสิ่งแวดล้อมไงนักเรียนที่ครูพูดให้นักเรียนฟัง เพราะว่า ในแต่ละภาคลักษณะภูมิประเทศไม่เหมือนกัน เดี๋ยวครูยกตัวอย่างนะดูในรูป นะครับในรูปเนี่ยรูปแรกเนี่ยจะเป็นบ้านของคนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสาน นักเรียนสังเกตนะฮะใต้ถุนสูงใช่ไหมครับ นะครับใต้ถุนสูง ใต้ถุนสูงเหล่านี้ ใช้ประโยชน์ได้ ใช้พักผ่อนก็ได้ ใช้เก็บอุปกรณ์ทางการเกษตรก็ได้ นะครับใช้เลี้ยงสัตว์ก็ได้ นะฮะ สมัยนี้สมัยใหม่หน่อย เก็บรถนะฮะเก็บรถเอารถเข้าไปจอด ในถุนบ้านเลย นะครับ แต่นักเรียนถ้าหากนักเรียนไปดูในภาคเหนือ ภาคเหนือนี่เป็นป่าไม้ใช่ไหมสิ่งแวดล้อมเป็นป่าไม้ อากาศหนาวเย็น โอ้ยจะมาปลูกบ้าน ใต้ถุนสูงๆอย่างนี้ไม่ได้ฮะ หน้าต่างต้องน้อยฮะ ไม่ไม่น้อยได้ยังไงล่ะครับอากาศมันเย็นเนี่ย ก็ต้องมีทางระบายอากาศให้มันน้อยลงเพื่ออากาศเย็นจะเข้าได้เข้ามาน้อย ได้ไม่หนาว นะครับ ทีนี้ไปดูในรูปที่สองนะครับ ในรูปที่สองนี้ นะน่าจะต้องเป็นภาคกลางแน่ๆนะครับ โอ้ยใต้ถุนยิ่งสูงขึ้นไปอีก ทำไมต้องสูงล่ะครับ เมื่อกี้นี้นักเรียนจำได้ไหมครับคุณครูบอกว่าภาคกลางเนี่ยเป็นที่ราบลุ่ม เวลาน้ำน้ำนะน้ำหลากมาทีเนี่ยน้ำมาทีเยอะ นะฮะมีน้ำจากแม่น้ำปิงวังยมน่านอะไรต่างๆนะครับ มาไหลรวมกันสี่แม่น้ำไหลรวมเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาที่เดียว พอถึงในฤดูน้ำเนี่ยนะฮะน้ำหลากมาเนี่ย น้ำก็จะสูง ประกอบกับเป็นที่ลุ่มที่ต่ำกว่าภาคอื่นเลยอ่ะพูดง่ายๆน้ำก็จะเอ่อล้น บ้านใครที่อยู่ตามริมน้ำนะครับ น้ำก็จะล้นมากเลย นักเรียนไปสังเกตเนี่ยตั้งแต่จังหวัด นครสวรรค์เรื่อยลงมาจนถึง อยุธยา นะบ้านเก่าๆนะนักเรียนไปดูใต้ถุนจะสูงสูงมาก นะครับเพราะว่าในฤดูน้ำเนี่ยน้ำจะสูงไปถึงท่วมหรือบางครั้งท่วมตัวบ้านไปเลย ถ้าหากมามากๆนะครับ และนอกจากนั้น เราสังเกตนะฮะตัวบ้านนะครับใต้ถุนสูงสูงมากเลยนะสูงประมาณสามเมตรเลยบางบ้าน สังเกตจั่วบ้านครับจั่วบ้านก็จะสูงอีกเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นการระบายอากาศ นะฮะ แล้วก็ ระบายเวลาน้ำฝนมันตก นะจั่วสูง หลังคาก็จะสูงมันก็น้ำก็จะไหลลงได้เร็วขึ้น นะครับ จะมาทำหลังคาลาดๆไม่ได้เดี๋ยวน้ำรั่วไหลเข้าบ้าน นะครับ ส่วนในรูปต่อมานะครับ หลังคาใต้ถุนเตี้ยมากเลยนักเรียนสังเกตดูนะรูปที่สามเนี่ย ใต้ถุนเตี้ยมากเลยนักเรียน นะครับ แล้วก็ ฐานรากแน่นหนาเลยนะครับ อันนี้ เป็นบ้านทางภาคใต้ นะเป็นที่อยู่อาศัยทางภาคใต้เพราะว่าภาคใต้เนี่ยนักเรียน มีลักษณะเป็นเหมือนคาบสมุทรยื่นลงไปในทะเลด้านขวามือจะเป็นทะเลอ่าวไทยหรือ ทะเลจีนใต้ ส่วนด้านตะวันตก เป็นทะเลอันดามัน หรือมหาสมุทร อินเดีย นะฮะ ก็มีการสร้างบ้านชั้นเดียวนะฮะทางใต้เนี่ยเช่นเดียวกับภาคเหนือเหมือนกัน นะครับ ลมแรงฮะนักเรียน ลมพายุโอ้ยแรงมากนะครับ นักเรียนคงจะจำได้ครั้งหนึ่งนะฮะเคยเกิดพายุอย่างรุนแรงที่แหลมตะลุมพุก นะครับ ครั้งนั้นโอ้โหรุนแรงมากฉะนั้นบ้านเขา ในภาคใต้จึงทำเตี้ยๆไม่สูง และฐานรากจะต้องแน่นหนาเพื่อป้องกันลม นะครับ นะนักเรียนเห็นในภาพนะครับ นะสงสัยถามเลยนะ นะเดี๋ยวโรงเรียนเปิดมาถามคุณครูเลยนะ ว่าครูครับทำไมเป็นอย่างนี้ นะครับ เป็นยังไงทำไมจึงต้องสร้างแบบนั้นแบบนี้อะไรนะเดี๋ยวโรงเรียนเปิดถามคุณครูเลย เก็บไว้สงสัยถามได้นะ ทีนี้เรามาดูสภาพแวดล้อมทางอากาศบ้าง นะครับ อากาศหรือมลพิษนะครับ ตอนนี้จะบอกอากาศอย่างเดียวไม่ได้แล้วต้องพูดว่ามลพิษนะฮะ เพราะอากาศบ้านเราเนี่ยทุกวันนี้มันประกอบไปด้วย ฝุ่น ฝุ่นทั้งนั้นซึ่งเป็นอันตรายต่อร่างกาย นะครับ นะ อันตรายมาก นอกจากนั้นก็ยังมีพวกน้ำอีกโอ้โหน้ำก็เน่าเสียนะครับ นะโรงงานอุตสาหกรรมก็ปล่อยพวก สารพิษต่างๆลงในนั้นในน้ำ นะไม่มีการบำบัดให้ให้ดีซะก่อน โรงงานอุตสาหกรรมก็เหมือนกันนะก่อนปล่อยควัน นะ ก็ไม่มีเครื่องบำบัด นี่เป็นการขาดความรับผิดชอบของ โรงงานอุตสาหกรรม แต่นักเรียนดูในภาพข้างบนนะครับเป็นการเผา ไอ้ หญ้าฟางของชาวไร่ชาวนา นะครับเนี่ย ถือว่าเป็นการขาด ความรับผิดชอบอันนี้ผิดกฎหมายนะครับนักเรียน ไม่ใช่จะทำได้ง่ายๆนะครับเพราะว่านักเรียนนักเรียนลองนึกดูนะครับ ควันที่เกิดจากการที่เราเผา หญ้าเผาฟางเหล่านี้ แน่นอนอากาศต้องมีฝุ่นละออง สอง ไอ้เจ้าควันเหล่านี้ก็จะไปบดบัง นะการมองเห็นของผู้ขับขี่รถยนต์ก็เกิดอะไรครับอุบัติเหตุต่างๆขึ้น นะฮะ ทำให้เกิดการสูญเสียชีวิตบ้าง สูญเสียทรัพย์สินบ้าง เนี่ยอย่างที่เราฟังฟังข่าว นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งแวดล้อมทางอากาศนะครับ ทีนี้เราไปดู เราจะดูแลเราจะอนุรักษ์อย่างไรให้สภาพแวดล้อมเนี้ยมันดี นะครับ อันนี้ตามหลักวิชาการนะครับ ให้ความรู้ความเข้าใจ และก็ตระหนัก ให้เห็นความสำคัญ อันเนี้ย ทางรัฐบาลหรือเจ้าหน้าที่ ควรจะเข้าไปให้ใกล้ชิดกว่าทุกวันที่เป็นอยู่ ให้ความรู้ให้ความเข้าใจแก่เกษตรกรชาวไร่ชาวนา นะครับ สอง สร้างจิตสำนึกของคนในท้องถิ่น คือ ช่วยให้ความรู้เขา ว่าทำอย่างไร นะฮะเราจึงจะมีสิ่งแวดล้อมที่ เป็นประโยชน์ต่อคนส่วนรวม ไม่ใช่เฉพาะพวกเราเท่านั้นแต่ต้องนึกถึงคนทั้งโลก นะฮะ ยังไม่คิดถึงคนทั้งโลกก็คิดถึงคนบ้านเราก็ยังดีนะครับ สาม ร่วมกันฟื้นฟูสภาพแวดล้อม อ่ะเช่นปลูกต้นไม้นี่นะครับอันนี้ง่ายที่สุด สอง ช่วยกันเก็บกวาดหน้าบ้านกันนะครับแต่ปัจจุบันนี้เราไม่ทำกันอย่างนั้นดีครับ เราทำกันเฉพาะในบ้านนอกบ้านเดี๋ยวปล่อยให้เป็นเจ้าหน้าที่ และเจ้าหน้าที่ของเราก็มีน้อย นะครับทั่วบ้างไม่ทั่วบ้าง นะครับเราก็ต้องช่วยกัน ถ้าหากนักเรียนไม่ช่วยกันทำเนี่ยนักเรียนจะเห็นได้ง่ายเลยสภาพแวดล้อมเราจะเห็นได้ง่ายเลยในฤดูฝนนักเรียน ถ้านักเรียนไม่ทำหน้าบ้านเป็นไงเศษผงเศษกระดาษเศษ ใบไม้ ใบหญ้าอะไรมันก็ไปอุดตันท่อระบายน้ำเกิดน้ำท่วมถนนเป็นไงเดือดร้อนไหมครับ อันนี้เห็นง่ายๆครูยกตัวอย่างให้เห็นนะครับ อันสุดท้ายข้อที่สี่ร่วมกันกำหนดมาตรการ อันนี้ชุมชนสามารถร่วมกันทำได้ ไม่ต้องรอให้รัฐทำหรอกครับ ช่วยกันดู ช่วยกัน แลช่วยกันคือมีความรับผิดชอบร่วมกันในชุมชน เดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้ตามต่างจังหวัดนะครับ เขาก็มีการ ตั้งเวรยามนะฮะออกดูแล ก็ยังไงยังไงเขาก็เพื่อชุมชนของเขาก่อน นะครับก็ช่วยกันดูแลการตาม เท่าเท่าเท่าที่จะทำได้ นะครับฉะนั้นวันนี้ครูก็ได้พูด นะครับในเรื่องของ สิ่งแวดล้อมกับมนุษย์ของเรา นะฮะ ซึ่ง เราจะต้องอยู่คู่กันไปอีกนานเท่านานนะครับ นะครับ ฉะนั้นครูหวังว่า ในวันนี้ ความรู้ที่ครูให้ไปนักเรียนก็คงจะนำไปใช้ นะฮะครับ ได้ จะจะได้มากได้น้อยนักเรียนทำนะครับ นักเรียนทำดีกว่านักเรียนไม่ทำเลยทำนิดเดียวก็ยังดีเก็บของ ใส่ถังขยะแค่นี้ง่ายๆ นะครับไม่ใช่ปล่อยให้มันปลิวไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะมีผลต่อสุขภาพของนักเรียน นะครับ นักเรียนก็ไม่ติดโควิดด้วย นะครับ สุขภาพร่างกายก็ดีขึ้นนะครับวันนี้ก็คงจะ ต้องลาของนักเรียน ลานักเรียนไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ